Civic วันนี้อันยกขึ้นมา สอง รุ่นเกียร์เดิมๆไส้ในเดิมๆแล้วก็ตัวยางอันนี้อันก็เบิกใหม่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวยางดันลอปเม็ดองค์เม็ดอาร์คเดิมหมดเรียงเป็นระเบียบสวยงามจะมีตรงนี้ฮะก็คือจะเป็นตัว Honda Lane Watch วันนี้เราประหยัดไป สามแสนสองหมื่น บาท ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้อันจะมาบอกเกี่ยวกับ Civic ทั้ง E และ อี แอล วันนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ Civic วันนี้อันยกขึ้นมา สอง รุ่นเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E กับ อี แอล หนึ่งจุดแปด ตัว E นี่คืออยู่ด้านหน้าอันออกป้ายแดงราคา แปดแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับตัวนี้เนี่ยจะได้มาก็คือไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์และก็จะมี Daytime Running Light มาให้ สำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดยังตัดหมอกเนี่ยยังไม่ได้มีการติดตั้งมาให้แล้วก็ตัวรถจะมาในโทนสีขาวมุกสำหรับตัวด้านหน้าจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากแต่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเดี๋ยวนี้อันเปิดให้ดูเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดแปด ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า มาพร้อมกับแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตร นี่นะครับเครื่องสวยๆเดิมๆและก็สามารถเปิดได้สูงยันนี้เลยการ maintenance การ service สำหรับช่างมันจะเป็นอะไรที่แบบง่ายและก็มีพื้นที่ในการทำงานเยอะตรงนี้เนี่ยเครื่องเดิมๆเกียร์เดิมๆไส้ในเดิมๆรถไม่มีการทำไส้รถไม่มีการไล่ข้างแล้วก็ไม่มีการ reflash remap มาแน่นอนนะฮะสำหรับอันนี้เนี่ยเรารับประกันโครงสร้างอย่างถูกต้องและ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ารถของเราเนี่ยสวยยืนหนึ่งแล้วก็ไม่มีการชนหนักชนเบาอุบัติเหตุประเภทใดก็ตามแต่ไม่มีแน่นอนอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งด้านหน้ารถ Civic เนี่ยถ้าเกิดเรามองจากด้านนอกทุกอย่างจะเหมือนกันหมดแต่มันจะไปแตกต่างกันในสำหรับตัวภายในเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนมาบอกความลับให้กับพี่ๆแล้วก็คุณลูกค้าของอันได้ทราบกันเองว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวด้านข้างกันบ้างครับสำหรับล้อถ้าเกิดเป็นตัว E เนี่ย จะเป็นแม็กในลักษณะเหมือนก้านใบพัด เป็นในลักษณะไปในแนวทางนู้น เห็นไหมฮะแล้วก็ยางที่ใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวยางดันลอป แม็กตัวเนี้ยจะให้มาเป็นตัวยางดันลอปปียี่สิบสามแล้วก็ สำหรับตัวนี้ขนาดขอบจะเป็นตัวสิบหก สำหรับ Civic เนี่ยจะเป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อ อันนี้ก็คือสิ่งที่มันจะให้มาสำหรับในตัว E แล้วก็ไฟในส่วนตัวด้านข้างตัวไฟหรี่จะเป็นหลอดสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถส่วนในตำแหน่งของ ตัว body ของรถด้านข้างเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยเส้นคิ้วแบบโครเมียมในมุมของขอบกระจกด้านบนแต่คันนี้เนี่ยมันเห็นยังไม่ชัดเจนเพราะว่าอะไรครับมีการติดคิ้วกันศาสตร์และพวกฟงพวกฟิล์มก็จะมีการติดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังคงหลังคา slope เดิมหมดจากโรงงานไม่มีการเก็บสีไม่มีการดึงโครงสร้างไม่มีการทำตัวรอยเม็ดอาร์คใหม่อันนี้ก็คือจะเป็น หนึ่งจุดแปด ตัว E แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบเน้นๆย้ำๆเลยว่ามันควรจะเลือกซื้อตัวไหนดีถ้าเกิดเป็นในมุมที่เราดูมาอย่างในกลางตรงนี้อันแนะนำสองตัวตัวใดก็ได้น่าใช้ทั้งคู่เดี๋ยวลองให้ดูตรงนี้กันนิดนึงครับ ถ้าเกิดยังเป็นในตำแหน่งตัวภายในเนี่ยอันนี้คือมันจะดูได้แบบง่ายเลยเพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นตัว E ในราคาป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นสี่พัน มันจะเป็นตัวเบาะผ้าสีดำแต่ Airbag จะมีให้ด้วยกันหกใบเหมือนเดิมอยู่ด้านข้างตัวเบาะตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองแกะตัวโครงสร้างขอบด้านข้างประตูให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนี่นะฮะเม็ดองค์เม็ดอาร์คเดิมหมดเรียงเป็นระเบียบสวยงามแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปเว้นระยะช่องไฟของเดิมยางขอบประตูก็จะเป็นของเดิมเหมือนกันพงเพจทุกอย่างอยู่ครบอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตำแหน่งของตัว E ภายในเนี่ยอันอาจจะไม่ต้องนั่งให้ดูนะฮะเพราะว่าตรงนี้คือเรารู้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแฮชแบ็กหรือจะเป็น เอฟ ซี ที่เป็นซีดานแบบนี้สามารถนั่งได้สบายทั้งในตำแหน่งตอนหน้าและก็ตัวตำแหน่งตอนหลังเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยอันจะพาย้อนกลับไปดูตัว อี แอล กันบ้างคันนี้ก็คือจะเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล ทุกอย่างสำหรับตัวเครื่องอันนี้คือเหมือนกันหมดนะครับก็คือจะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยไฟจะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์เหมือนกัน จะมีการใส่ตัว Daytime Running Light ตรงนี้ก็มีมาให้เหมือนกันแต่จะเพิ่มมาในส่วนตรงนี้ฮะนั่นคือตัวไฟตัดหมอกส่วนกรอบที่มันเป็นแบบโครเมียมสำหรับตัวชุดกันชนด้านล่างอันนี้ก็คือยังมีมาให้เหมือนเดิมนี่คืออย่างหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนสำหรับตัว อี แอล แต่เราจะดูจากตัวด้านหน้าอย่างเดียวก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว E หรืออาจจะเป็นตัว Low สามารถเอาตัดหมอกมาใส่ให้มันเหมือนกับตัว อี แอล ตรงนี้ทำได้ไหมสามารถทำได้แต่เขาเนี่ยพามาดูตัวด้านข้างฝั่งนี้ครับ อย่างในตำแหน่งตัวล้อเนี่ยอันนี้คือแตกต่างแน่นอนเห็นไหมฮะเมื่อกี้ที่เราดูกันมาเป็นในเกรดตัว E มันจะเป็นในลักษณะเหมือนใบพัดหรือว่าเป็นแบบกังหันแต่ถ้าเกิดยังเป็น อี แอล จะเป็นล้อสีเทากันแบบนี้ แล้วก็ตัวยางอันนี้ก็เบิกใหม่ใส่เป็นตัวดันลบสำหรับขนาดของยางตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัวปี ยี่สิบสาม อันนี้จะให้มาเป็นในขนาดขอบสิบ สิบหกเหมือนกันแต่แม็กจะเป็นตัวคนละลายนี่นะฮะ สองหนึ่งห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก แต่ในเรื่องตัวระบบเบรกเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นดิสข้างหลังก็จะเป็นดิสเหมือนกันคราวนี้อย่างหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนเลยสำหรับตัว อี แอล นั่นคือในมุมทางด้านฝั่งซ้ายมือจะมีตรงนี้ฮะก็คือจะเป็นตัว Honda Lane Watch คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นอะไรที่เหนือฝ่าเยอะมากเพราะว่าอย่างตัว Honda Lane Watch เนี่ยมันจะทำงานก็ต่อเมื่อในกรณีที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือมันจะเป็นตัวจุดมุมอับแจ้งเตือนในกรณีที่เราเลี้ยวมาทางด้านซ้ายเพราะว่าอย่างในเมืองเราเนี่ยหรือว่าบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยขวาถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตัว Honda Lane Watch เลยอยู่ในตำแหน่งฝั่งทางด้านซ้ายมืออันนี้ดูตัวภายในกันบ้างครับ ถ้าเกิดอย่างตำแหน่งภายในเราเปิดออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเบาะมันจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นคือตัวเบาะเนี่ยจะมาในรูปแบบของหนังสีดำส่วน แอร์แบ็ก หกใบตรงนี้ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมคราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูตรงนี้ ตัวรอยเม็ดอาร์คอันนี้สีก็จะเป็นแบบขาวมุก เม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวเว้นระยะช่องไฟสวยงามแผ่นพงแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบนี่ก็คือจะเป็นในจุดที่ความลับของ Civic ที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้มีการทราบเพราะว่าถ้าเกิดเราเน้นกันในคำว่าแบบ original ต้องเป็นในลักษณะที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ นะครับสำหรับตัวสองคันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันในเรื่องตัวเพียงแค่ออปชั่นกับราคามือหนึ่งถ้าเกิดยังเป็น อี แอล ออกป้ายแดง เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัว E แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาทกลับกันเหมือนฟ้ากับเหวเลยเห็นไหมฮะเพียงแต่ว่าเพิ่มในเรื่องตัว Lane Watch นะครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย เดี๋ยวเรากลับมาดูด้านท้ายเริ่มกันด้วยตัว E ก่อนนะครับสำหรับอย่างในเกรดตัว E เนี่ยไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบมุมแมลงให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี โลโก้โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบคราวนี้เราจะไม่พูดในเรื่องตัวสีแล้วนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตัว E หรือ อี แอล เนี่ยการสั่งตัวรถออกมาเป็นแบบสีขาวมุกตรงนี้สามารถทำได้ในระบบที่เหมือนกันเพราะว่ามันต้องมีการเพิ่มตังค์อีก หนึ่งหมื่น บาทคราวนี้ถ้าเกิดสิ่งหนึ่งที่ตัว E เราเรียกว่าเป็นแบบ minor change เพิ่มขึ้นมานั่นคือจะเป็นตัวกล้องมองหลังนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่ไม่มีหลายคนจะบอกอันนี้แดนขออนุญาตเปิดให้ดูในมุมสูงจะได้เห็นกันอย่างชัดเจนนี่นะฮะลองย้อนกลับไปดู Civic เอฟ ซี ตัว E โฉมแรกกล้องมองหลังจะไม่ได้มีการติดตั้งมาให้แต่จะมีมาทดแทนนั่นคือเซ็นเซอร์สอยหลังสองจุดคราวนี้เนี่ยในตำแหน่งตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมียางอะไหล่สำรองมาให้แบบนี้ เป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา นะครับ พวกซอกด้านนงด้านในยานงยาแนวทุกอย่างเดิมหมด แต่นี้เนี่ยมันก็จะมีตัวผ้ากำมะหยี่แปะบังเอาไว้ เพื่อเก็บรายละเอียดในมุมตรงที่มันเป็นยาแนวแบบไม่สวยเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นของตัว E นะครับ จะเป็นแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดอย่าง E แบบ Minor Change เนี่ย เราจะบอกว่ากล้องคือมีแค่ตัวเดียว นั่นคือกล้องมองหลัง แต่ถ้าเกิดย้อนหรือลุยกลับมาในเกรดที่เป็นแบบ อี แอล ตัวนี้เขาจะเรียกว่า เอฟ ซี แบบมีกล้องสองตัว หนึ่ง นั่นคือที่เราดูกันไป นั่นคือจะเป็นตัว Lane Watch สอง นั่นคือจะเป็นตัวกล้องมองหลังแบบนี้ อันให้ดูในมุมสูงนะฮะ ตรงนี้เนี่ยทุกอย่างเหมือนกันหมด ไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะเป็นหลอดสีขาวหรือหลอดแบบ แอล อี ดี เพราะนั้นอย่างถ้าเกิดตัวในตำแหน่งด้านหลังเนี่ยโลโก้โลโก้ทุกอย่างจะมีเหมือนกันหมด แล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็นในตำแหน่งด้านหลัง พื้นที่ในการเก็บสัมภาระ อันนี้ก็จะมียางอะไหล่สำรองมาให้เหมือนกัน จะเป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา เดี๋ยวเปิดให้ดูยายาวฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวผ้ากำมะหยี่ที่มันมาบดบังเนี่ยเพราะว่ามันจะมีการปิดกั้นในตำแหน่งของตัวยาแนว ที่มันมีการทำมาจากโรงงานแล้วมันไม่สวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปกติสำหรับตัว Civic เอฟ ซี สองคันนี้ถ้าเกิดเราพูดกันในแบบภาษาชาวบ้าน นั่นคือเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Minor Change ทั้งคู่ อี แอล แบบก่อน Minor Change ไม่มี Lane Watch ตัว E ก่อน Minor Change ไม่มีกล้องมองหลัง อี แอล มาเป็นแบบ Minor Change มี Lane Watch และมีกล้องมองหลัง ตัว E แบบ Minor Change มีกล้องมองหลัง ไม่มีเซ็นเซอร์ จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างใน รอบคันหรือว่าตัวรถเราก็มีการแนะนำกับคุณลูกค้า แล้วก็พี่ๆหลายๆท่านได้ทราบกันอย่างทั่วถึงเป็นแบบประจำอย่างสม่ำเสมอนั่นคือโครงสร้างตัวรถเรามีการรับประกัน ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือหลังการขาย ตรงนี้เปิดบริการทุกวันสามารถทดลองขับได้ด้วย คราวนี้เนี่ยอันจะขออนุญาตสรุปในเรื่องตัวราคาเลยก็แล้วกัน ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย นี่คือความลับของ Civic ทั้งสองคันนี้นะครับ เป็นอย่างหนึ่งที่ในรหัส หนึ่งจุดแปด ไม่ค่อยมีคนเอามานิยามในการบอกให้สำหรับผู้ซื้อหรือคุณผู้ชมได้รับฟังกันแบบเป็นบ่อยๆ เพราะนั้นอย่างคลิปนี้ถ้าเกิดเป็นความรู้เป็นสาระเป็นข้อมูลที่ดี คอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยสำหรับ หนึ่งจุดแปด อี แอล มือหนึ่งจะ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน วันนี้เราประหยัดไป สามแสนสองหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หกแส สามหมื่นเก้าพัน ได้ อี แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เครดิตดีฟรีดาวน์ส่งเพียงเดือนละ หมื่นสองพัน แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัว E มือหนึ่งจะ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท คันนี้จะประหยัดจากป้ายแดงไป สองแสนแปดหมื่น วันนี้ถ้าเกิดดูในคลิปนี้เอาไปในราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ได้ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี ยี่สิบ ผ่อนเพียงเดือนละหมื่นหลักร้อย ไม่ว่าจะเป็นตัว E หรือว่า อี แอล Civic คำนี้จะอยู่คู่กับเราไปอีกยืนยาวและอีกยาวนานสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่กำลังมองรถเก๋งซีดานทรงหล่อๆแบบ original เหมือนออกป้ายแดงเอาไว้ อย่าลืมนึกถึงปฏิพัทธ์ ออโต้สองคันนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน และจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย สนใจโทรที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ ออโต้ติดต่อพวกเรามาได้เลยหลังจากดูคลิปนี้จบ และเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ